สวัสดีครับผมอาจารย์วีวีมันเนี่ย อาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเลย คลิปนี้ เป็นวัน
มันออกพรรษา
โอ้วันออกพรรษาพี่น้องเลย แต่
มืออื่น
ตอนนี้ตอนเย็นแล้วสาวสารเนาะ
เมน
เตรียมพร้อมที่จะไปอย่างก็สาวสารไฟสาร
พรุ่งนี้จะไปตักบาตรเทโว
พรุ่งนี้จะไปตักบาตรเทโวครับพี่น้องเอ้ย บ่าวเหนือกับตั้งแต่จักปีนี่สาวสารเนอะ
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปี ว่าพูดง่ายๆเลยไม่ได้ทำบุญตักบาตรใส่พระใส่อย่างเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่งมาอยู่บ้านสาวสารเนี่ยเนี่ย
เมน
คือบ่าวหนูบ่าวเหนือห่างหางจากการทำบุญกับ กับพระครับนี่ขนาดเลยพี่น้องเอ้ยแต่ทำบุญ ทำบุญกับคนแบบคนตายช่วยกันพาตัดพาอย่างนี้มีอยู่ในเกาหลีเนาะแต่อันมาอยู่บ้านสาวอีสานเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่มาบ้านก็เริ่มทำบุญแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
วันนี้เตรียมของ ตักบาตรเทโวแม่นบ่
เมน
ป้าตั้งแต่บ่าวเหนือพี่เด็กหน่อยพี่น้องเอ้ย ก็จะมีน้ำข้าวสาร
ข้าวสารอาหารแห้ง
ขนมอาหารแห้งนมแม่นบ่
เมน
ไปกันสามคนครับพี่น้องเอ้ยพูดหน่อยของใครของมันนี่พี่น้อง <laughs> ป้าเป็นเศรษฐการบ่สาวสารเนี่ย
เรื่องว่า
คือแม่สาว
เพราะว่า เนี่ย น้ำกับแปลกเด้บ้านหน่วยสาวอีสานไปซื้อน้ำมาจ้ะ
เออ
ที่แรกก็จะเอาขวดน้อยละใส่มันก็ได้ใช้บาทง่ายเนาะ
เออ เออ
ขวดน้อยกับสามแพ็คร้อยคือกันขวดใหญ่กับสามแพ็คร้อยคือกันบ้านเหนือกับสาวอีสาน นี่เอาขวดใหญ่ละทำบุญหลายก็ได้บุญหลาย
แม่นอยู่ ก็เลยขวดใหญ่พี่น้องเอ้ย
เออ
เตรียมของไปกันสามคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราติดตามคลิปพรุ่งนี้แล้วสาวอาจารย์เนาะ
จะพาไปเบิงตักบาตรเทโวอยู่หมู่บ้านสาวอีสานจ้ะ
อืมแต่บ่าวเหนือถามคร่าวๆบ้านสาวอีสานตักบาตรเทโวคือตักบาตรในวัดแต่บ้านบ่าวเหนือตักบาตรเทโวคือตักบาตร
ย่างนำถนนหนทางไปจ้ะ
เออเดินตามถนนหนทางพี่น้องเอ้ย เกือบเกือบทั่วตำบลแต่นี่อาจจะรับบาตรในวัดแหละสาวอีสานนี่นะ
บ่ฮู้คือกันเพราะว่าบ้านเหนือสาวอีสานก็บ่ได้อยู่บ้านดุเนาะ
เออ อืมไปติดตามพรุ่งนี้สาวอีสานเนาะ
อืมที่ตามพรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาไปวัด
ว่า อืม
นะครับ ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ
มาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย วัดวัดวัดดีเลยเออวัดดีเลย
แล้วจึงเสด็จ ลงจากเทวโลก
มาถึงบ้านได้พี่น้องเอ้ยมาถึงบ้านมาถึงบ้านได้จังมืออ่ะ
ที่เมืองสังกัดนคร
โอ้นี่บ้านเหนือสาวอีสาน
ในการที่เสด็จลงนะครับจากเทวโลก
สวัสดีครับ
ก็ได้มี
นี่ครับ
เนินนะครับ
สวัสดีจ้า
อันเดียวกันนะครับจนถึงพรหมโลก เมื่อทรงแลดูข้างล่างนะครับ สถานที่นั่น
โอ้พี่น้องเอ้ยตักบาตรบ้านสาวอีสานคนหลายกันนะพี่น้องนะ
ก็มีเนินอันเดียวกันนะครับ จนถึงอเวจี
ไม่ได้ตักบาตรจากปีแล้ว
มหานรกนะครับ
โอ้ เกือบยี่สิบปีพี่น้องเอ้ย
ทรงแลดูทิศ
เกือบยี่สิบปีทำเป็นเป็นมาพี่น้องเอ้ย
ใหญ่ๆนะครับ คือทิศเฉียง จักรวาล หลายแสน
เขาเนี่ย
ก็มีเนินเป็นอันเดียวกันนะครับ เทวดาก็เห็นมนุษย์นะครับ และพวกมนุษย์นะครับ
เออ
แม้แต่พวก มนุษย์ ก็เห็นเทวดา
ก็ว่าอย่างนั้นดีพี่น้องเอ้ยบ่าวเหนือสาวอีสาน
สัตว์นรกนะครับก็เห็นมนุษย์
เกือบยี่สิบปีพี่น้องเอ้ย
และเทวดา ต่างก็มองเห็นกันเฉพาะหน้าที่เดียวนะครับ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้านะครับก็จึงทรงเปล่ง ฉัตร สัพพนรังสีนะครับ ขณะที่พระองค์เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นนะครับ รุ่งขึ้นนะครับวันแรมหนึ่งค่ำ
โอ้
เดือนสิบเอ็ดนะครับ
นั่นเด้ ของเขาอยู่ข้างหลัง
พูดอะไรอยู่ในรถ
ชาวเมืองนะครับ
ไม่หันเหรอ
จึงพากันทำบุญตักบาตร
ก็สิมาฮอดได้
เป็นการ
เต้
ใหญ่นะครับ เพราะ ไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้ามาถึงสามเดือนนะครับ
ฮะ
การทำบุญตักบาตร
เฮ็ดคือกันละ
ในวันนั้นนะครับ ก็จึงได้ชื่อว่า ตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ
มืดฝนก็จะมืดฝนพี่น้องเอ้ย
ต่อมามีการเรียกก้อนๆ
พูดหน่อยพี่น้องยาวไปถึงพูดเลย
ไป เหลือเพียง ตักบาตรเทโวนะครับ
ภาษาอีสานพูดน้องหลงแท้ให้น้องพูดบอกเหรอ
ทางไหน
เพื่อ
เออน้องพูดเหรอ
โอ้สวย
ระลึกถึงนะครับเหตุการณ์ในวันนั้น
โอ้ทาง
จึงนิยมตักบาตรเทโวนะครับกันจนเป็น
โอ้ทางพูดใส่ก้อนหมูครับ ใส่ทางพูดกันบอล
ประเพณี สืบมา
พูดนะ
ตราบเท่าทุกวันนี้นะครับ ประวัติความเป็นมาคำว่าตักบาตรเทโว
บอยรถปันแฮเด้ ในรอบจักปีแล้วมันได้ใส่ตักบาตรเทโว
โอ้ เป็นจากเสียบุ
เอ่อฉะนั้นวันนี้นะครับทางผู้นำหมู่บ้าน พร้อมด้วยทางวัดนะครับ จึงจัดให้มีการทำบุญตักบาตรเทโว เพื่อเป็นการอนุรักษ์รักษาสืบทอด
โอ้ นับมือว่า ห้าปีสิบเดือน
วัฒนธรรมประเพณีนะครับของชาวพุทธเอาไว้
<laughs> บอล
ทางผู้นำหมู่บ้านกันได้จัดให้มีการทำบุญตักบาตรเทโวขึ้นในวัน แรมหนึ่งค่ำนะครับ เดือนสิบเอ็ดนะครับตามประเพณีที่เคยทำกันมานะครับ
บรรยากาศจังซี่ละมันบ่ฮ้อน แม่นบ่นาย
พระพุทธเจ้าทรงแสดง ธรรมเทศนานะครับแก่ประชาชน อยู่เป็นประจำ ภควาก็โลกทั่วกัน
พูดพี่น้องเอ้ยทางพูดบ่ใส่หมดละ
และเมื่อ ลงเบื้องล่าง ความสว่างโลก ก็เกิดมนุษย์ในเงาอสูร
เออบ่คือบ่คือ
นรกทั้งสาม อาศัยอยู่ในสามโลก ต่างมองเห็นกัน มนุษย์ เห็นเทวดา เทวดาเห็นมนุษย์ และเทวดาก็เห็น สัตว์นรก สัตว์นรกก็เห็นเท
พี่น้องเอ้ย ยาวไปหมด มาบุญเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่ป้าย
มามาเปิดอันหนึ่ง อันนี้เอาใส่ อันอันอันหลายๆใส่บาตรนี้ใส่บาตรหน้าวัดนี้ รวมทำบุญเนาะพี่น้องเด้อ โอ้ประเพณีทางภาคอีสานเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เอาจะได้ไปเจ้าไป พวกมาลุ่มกันได้เด้อ
เออ ออกมาเบิ่นเออออกมาเบิ่นเลย ออกมานอกให้หมดเลย โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้นี่พี่น้องสวัสดีครับนะ โอ้พี่น้องเอ้ย
หลานซ้ายหลานซ้าย
โอ้หลานชายไม่รอไหม โอ้หลานชายก็รอพ่อแท้ ก็มันคือพ่อเออ
หลานทั้งสองนี่หลานทั้งสอง
อันนี้หลานทั้งสองคนนี่พี่น้องเด้อนี่ครับ
อ๋อไอ้จับขันเลย
รออาจารย์ก่อน
แล้วก็เมื่อพระอาจารย์นะครับได้กระดับแล้ว ทรงบรรลุ
โอ้โดนขึ้นหน้าขาวเลยวะ
โสดาปัตติผลนะครับในที่สุด ส่วนพระ นอกนั้นนะครับ ดีกับพระ ได้บรรลุ มรรคผลนะครับ ชาว จากบุญไป จากนั้น ทางการนะครับก็ จะจบเพียงเท่านี้
เอาใส่ก่อน
ขอ ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเอาเลยของไอ้
การ ได้ บุญที่บุญนะครับ พระ ที่มาเฉพาะในงานเรื่องเรียนทั่วไป ก็ตามคุณพ่อ
นะยับเข้ามาใกล้ๆ
พุทธศาสนา ก็ตามคุณพ่อ วัด ที่ เรื่องก็เป็นการวัด ขอ ขอบคุณนะครับ พระ โมเรียนว่า ก็ขอกราบขอบคุณนะครับ ท่านโกศลคุณนะครับ ท่าน ร่วมทำบุญงานประเพณีของชาวบ้านเรือ เก้า ที่เป็นชาวโคชาววัด ชาวบ้านก็ถือว่าเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้เสียสละเวลาของท่านทุกท่านนะครับ มาร่วมทำบุญในครั้งนี้นะครับขอกราบขอบคุณนะครับในเกียรติของ ทั้งสี่หมู่บ้าน
โอ้พี่น้องเอ้ย
จากนั้นแล้วก็ขอ
ฮะ
เราถ่ายรูปกับเทวดาก่อน
นิมนต์นะครับเมื่อ
โอ้รออะไรดูกันเดียวดากัน
ท่านนะครับ จากบาตรเทโวทั้งเสร็จนะครับ ก็ให้
ไปครับวันนี้ได้ออกมาทำบุญในรอบสิบเกือบยี่สิบปีพี่น้องเอ้ย
ทุกท่าน เพื่อ
มั่งช่วยคนเนี่ยนะ
ใส่บาตรนะครับแล้วก็
ในรอบยี่สิบปีพี่น้องเอ้ย
ถวาย
ช่วย
ถวายทานนะครับ
แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์
อยากทำบุญช่วยเพื่อนเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้น้ำมูลน่ะไป
เดี๋ยวก่อน
ทั้งหมดทั้งมวล
เออ
ไป
นะครับที่ท่านได้มา
ไป คุณล่ะ
จงเกิดในตัวท่านและก็ครอบครัว
บ่าวเหนือช่วยเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้จ้ะ แล้วงานแล้วก็ช่วยแล้วงานตักบาตรเทโวแล้วก็ให้บ่าวเหนือช่วยเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้
ทุกคนนะครับ ร่วมถวายทานก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่เด้อนะครับมาร่วมถวายทานกันก่อนนะครับ ก็เอ่อไม่จังไหนก็ได้ทานแล้วก็หาแต่กล่าวคำถวายทานนะครับ เอ่อซึ่งคุณพ่อ เอ่อมัคคนายกนะครับ ถ้าเรียกให้ถูกต้องเรียกตามบ้านเขาก็ว่าทายกทายกนะครับ ถ้าจะเรียกให้ถูกต้องนะครับก็มัคคนายกนะครับมัคคนายก
โอ้พี่น้อง
ถ้าจะเรียกให้ถูกต้องนะครับ สิพาลักษณา
เป็นการเป็นงานแต่ว่าปีนี้ไหม
บ่ให้ยุ่งพ่อมเด้อพี่น้องเอ้ย
สิพาพี่น้อง กล่าวไหว้พระรับศีลกล่าวคำถวายทาน นะครับ ที่พี่น้องได้นำมาเมื่อนี้นะครับได้นำมา ใส่ตักบาตรเทโวนะครับร่วมกันนะครับ ก็ก็สิเป็นอย่างซี่ทุกปีไปนะครับเพราะว่าทางบ้านเรือ หมู่สองหมู่เก้าหมู่สี่หมู่แปดหมู่เก้าหมู่หกนะครับ ก็ที่ยึดมั่นถือมั่นนะครับในงานประเพณีนะครับ ที่ได้สืบทอด กันมานะครับก็เพื่อที่ให้เป็นแบบอย่างที่ดีของกุลบุตรลูกหลานนะครับที่ ที่ได้ทำสืบต่อไปในภายภาคหน้านะครับ
ไปพุ่นไปพุ่น
เพื่อบ่ให้ลดน้อยถอยลงในการ
นี่นี่ พ้นเสร็จสุดทางนั่นแล้วน่ะไปนั่นก็ได้
ทำบุญนะครับในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวพุทธเอาไว้ วันนี้ สำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับ ทุกท่านทุกคน ปีหนึ่งก็อาจจะมีครั้งหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งก็อาจจะมีครั้งหนึ่งงานนี้บ่บ่ได้ทำได้ทุกวันนะครับ ทำเฉพาะ วันแรมหนึ่งค่ำเท่านั้นนะครับ เดือนสิบเอ็ดนะครับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดฉะนั้นก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ
จ้า
จงตระหนักถึงความ ที่ได้ สร้างกุศลผลบุญนะครับร่วมกันนะครับ ให้
จ้า
ไปครับพี่น้องเอ้ยเสร็จเรียบร้อย
ทำบุญตักบาตรเทโว
วันนี้เอาบุญมาฝากพี่ๆน้องๆของหลายคนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคนที่เออ
อยู่เมืองนอกเมืองนาไม่ได้ตักบาตรเทโวเนาะ
สำหรับคนที่ไม่มีเวลาหรือมีโอกาสที่ได้มาทำบุญกันพี่น้องเอ้ย
ไม่มีเวลา อืม
บ่าวเหนือก็ บ่แม่นว่า น้อยๆปีเด้อพี่น้องเอ้ยกว่ามาได้มีเวลาได้มาทำบุญแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย ก็ฝาก คลิปนี้ไว้ด้วยสำหรับการทำบุญเนี่ยครับโอ้วัดบ้านสาวอีสานด้วยพี่น้องนี่นะ แต่ทางประเพณีอาจจะไม่เหมือนกันเหมือนภาคนี่
แต่ละภาคกะแต่ละพื้นที่ก็ที่บ่คือกันล่ะ
อืม เออแต่บางคนบางคนบางพอตามนี่เพิ่นก็ทำบุญเสร็จเพิ่นก็จะไปเข้าไปทำบุญอยู่ในศาลาดีเนาะอาจารย์เนาะ
อืมแม่นก็ไปตักบาตรพร้อมแต่บ่าวเหนือสายอีสานบ่ได้เอาข้าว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 เหนียวมามื้อนี้
เออตักบาตร อืมก็มา
เมื่อวานนี้มาแล้ว
มาตักบาตรเทโวซื่อๆครับพี่น้องเอ้ยแต่ตักบาตรตอนเช้าแต่อย่างบ่าวเหนือสาวอีสานก็ทำ
อืม
ทำตลอดก็ไม่ใช่ว่าทำทุกวันนะอาจารย์เนาะพอมีเวลาไปจากไลน์ไปก่อนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
อืม อืมแม่น ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ